ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชยวิริยะจิตกล้ครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภาวดีเป็นโรคสะเก็ดเงิน,เป,นเป็นโรคยังไงครับมผมผมไม่ไม่คือมันเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนยุ่งกัดอะค่ะเป็นเม็ดเล็กเล็กเล็เป็นผื่นเป็นผื่นแล้วมันก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วคือตอนแรกมันเป็นแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปหาหมอเเป็นป็นส่วนไหนบอกได้ไหมเป็นที่ขาค่ะเหมือนแบบยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๊ะทำไมมันแบบพายาก็ไม่หายก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังะค่ะคือหมอก็บอกเลยว่าเออคุณคือคุณเป็นสะเก็ดเงินนะแต่ว่าคุณต้องทําใจนิดนึงว่าคือโรคเนี้ยมันไม่มียารักษาค่ะคือเป็นโรคที่คุณหมอก็ยังรักษาไม่ได้ยังไม่ ยังไม่มียาที่จะรักษาโรคเนี้ยเราหายเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยคือมันมท่านบอกไหมครับว่ามันมันมีสาเหตุมาจากอะไรคือตอนนี้ที่เขาค้นพบน่าจะเป็นเกี่ยวกับกรรมพันธ์กรรมพันธ์ความเครียดที่ที่ที่มไปอยู่แล้วก็แอลกอฮอลจะจะจะมีส่วนแม่แอลกอฮอลด้วยอที่ดื่มใช่ทุกอย่างที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอลค่ะอ๋อฮะแล้วก็เลยหลังจากนั้นก็แบบคือหมอเขาให้ไปพบจิตแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามัน เขาก็บอกให้ดูรูปเลยว่าเนี่ยอันนี้คือขั้นรุนแรงนะมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นทั้งตัวเลยนะคะคซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเราไม่ถึงมันลาบด้วยใช่ค่ะคือมันจะเป็นที่ผมคือมันจะเป็นสกเก็ตหลุดออกมาอ uh huh. แต่ว่าบางทีมันก็หายไปครับหลังจากนั้นก็จะเป็นที่ตัวครับเป็นที่ตัวเป็นตุ่มๆแต่บางทีก็เริ่มจากเล็กๆก่อนคือหมอบอกว่าหมอบอกตรงๆว่าไม่ได้หมายความว่าหมอจะให้ยาแล้วมันจะหยุดอยู่แค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวบางทีมันก็อาจจะลามไปขึ้นอยู่กับคนแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะไปขึ้นตรงไหนใช่คะ่ะดีไม่ดีขึ้นหน้าขึ้นตาได้หน้าบางคนเขาก็ขึ้นต่อกับของเหมียวว่าเหมียวไม่ขึ้นเนี่ยคะ,คะมันขึ้นแต่แต่แค่ตัวกับผมแต่ขึ้นที่แค่ขา,ขาก็ขึ้นบนแล้วโอ้โหแล้วหลังจากนั้นดิค่าผ่านไปได้ปีสองปีคือหาหมอ,อมาตลอดมันก็เป็นเป็น,ปน,ปนหาย,หายจนถึงรุนแรงสุดคือเมื่อปีสองปีที่แล้วคือเป็นทั้งตัวค่ะเป็นแบบ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะคือคือเวลาหายเนี่ยมันจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วแขนขามันเป็นเม็ดเต็มตัวไปหมดเลยเป็นตุ่มๆเหมือนเหมือนอีสุกอีใสอะค่ะเหมือนอีสุกอีใสแดงๆแล้วเราบางทีแบบคือข้างหลังอะค่ะมันจะขึ้นข้างหลังแล้วมันจะแตกคือกลางคืนเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเราไปเก็ไมับมันก็คลายๆนะคะคล้ายๆลคันไหมฮะ โรคที่ที่ที่คุณสุภาวดีเล่ามาเนี่ยคือเป็นกรรมพันธุ์หรือว่ามีสาเหตุจากอย่างอื่นด้วยไหมครับอาจารย์คือถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นเสะเก็ดเงินน่ะนะคะคือเสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะมาจากกรรมพันธุ์เท่านั้น,นไม่มไม่ติดต่อค่ะไม่ติดต่อะะไม่ติดต่อะะทีนี้เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยจะเป็นมากเป็นน้อยขึ้นอยู่กับรับมาเท่าไหร่ ได้มรดกมาเท่าไหร่ได้รับมรดกมาเท่าไหร่ไม่มีใครเป็นเลยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าก่อนอาจจะบรรพบุรุษสูงๆไปอีกหลายหลายหทอดนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คือถ้าญาติพี่น้องในขณะนี้ไม่มีใครเป็นก็แปลว่าบรรพบุรุษที่สูงขึ้นไปอีกสองสามขั้นนะฮะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นท่านเจ้าคุณนน่าจะมาจากท่านเจ้คุณแต่วาคือคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่ามันรักษาไม่หายมันรักษาไม่หายจริงๆเพราะมันเป็นกรรมพันธ์ก็ไม่ต้องตกใจแล้วคะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะอาจารย์บอกไม่ต้องตกใจเลยเพราะมันไม่หายนะฮะแต่เราควบคุมได้ไงคะเราควบคุมอาการทุกอย่างได้น้องบอกว่ากินเหล้ามันเห่ใช่ไหมฮะ คเครียดมันก็เหอใช่ไหมฮะนอนน้อยอากาศเย็นมันก็เหอ<ช>นอนน้อยมันก็เหอกินของหมักดองมันก็เหอเราก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ให้หมดสะเก็ดเงินเป็นเรื่องที่ผมมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตอบคำถามคนไม่ค่อยจะได้บางคนใช้แล้วดีขึ้นครับในระยะเวลาไม่กี่วัน บางคนใช้แล้วดีขึ้นในเวลาสองสามสัปดาห์บางคนใช้ยิ่งใช้ยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกทีเดียวอย่างที่ผมบอกมันมีแฟกเตอร์ที่มันทําให้มันมีแปรเปลี่ยนไปหลายแฟกเตอร์ประการที่สองผมว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สะเก็ดเงินหรือสะเก็ดเงินมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดหนึง่งทีนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาช่วยรักษาสะเก็ดเงิน จริงๆแล้วอย่างที่ถ้าเราเข้าใจว่าสเกตตมันเป็นโลกของภูมิด้านทานภูมิคุ้มกันในตัวแล้วปัจจุบันเนี้ยก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นจริงๆผมก็เพิ่งจะเข้าใจเมื่อเร็วนี้เองครับกรณีของยาสมุนไพรที่กินที่มันเห่ขึ้นมามากขึ้นผมเชื่อว่าเป็นปริยาการกระตุ้น TS 1อแล้วก็มันไม่มีตัวมากด เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากใช้ได้ผลแต่ก็อยากวานะครับจะไม่จะไม่หายนะฮะก็คงใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแล้วเราก็ควบคุมได้อย่างที่อาจารย์นํำภายพูดควบคุมไปเรื่อยๆได้นะฮะคือจริงๆแล้วคือหลังจากที่คือแต่ก่อนเนี่ยมันเครียดมากเครียดโลกงเนี่ยหเครียดที่มันเป็นเอ๊ะทำทำไงมันถึงจะหายก็เลยบอกก็ทําใจแล้วกันไหนๆมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายแล้วา ก็คือหมอบอกว่าคิดซะว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราอ่ะไปจนตายออนี่ก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะแหมเพื่อนชั่วๆยังครบตั้งหลายคนเลยโลกก็คบไว้สักโลกหนึ่ง <ผ>อย่า <ผม S 2> ไปไ<ม>คิดมากนะหนูมไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้อ่ะก็ต้องทําใจอ่ะยังไงมันก็ยังไม่มียารักษา <Yeah. S 1> กเราก็เลยเออหลังจากนั้นก็ไปออกกําลังกายแต่ช่วงที่ออกกําลังกายไปฟิตเนสเปนไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยกําเริบอะไรขึ้นมาแล้วค่ะแล้วก็แบบ ไปวัดไปไปทําบุญสบายใจสบายใจแบบอย่าไปคิดมากมันทําให้หันหน้าเป็นคนดีอะค่ะโลกนี้ก็ไม่ใช่มีคนดีสักทีเดียวนะะมันก็เลยบอกว่าเออมันก็อยู่ได้นานโดยที่จนปัจจุบันนี้ก็ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วอะค่ะที่มันไม่ไม่ไม่ขึ้นใหม่ไม่อยู่ที่ใจจริงๆอะค่ะบางอย่างปรลงให้ได้นะฮะก็ปรงแล้วเนี่ยบวดชีเลยฮะ มันคือคงไม่ใช่โปรงอะนะคะคือเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขาอย่างมีความสุขครับคือเราเป็นโรคอะไรก็ตามบางโรคเนี่ยมันไม่หายอย่างคนเป็นโรครูมาตอยเนี่ยเราต้องรู้จักว่าจะควบคุมให้มันอยู่กับเราอย่างมีความสุขได้ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันสะเก็ดเงินเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องอยู่กับเขาอย่างมีความสุขอย่าให้เขาเห่อขึ้นมานะที่น้องบอกว่าตากแดดแล้วดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่จําเป็นนะคะ เราจะต้องเจอแดดอยู่เป็นประจำเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยนอนอาบแดดได้ตามตามระเบียงอะนะฮะแต่ตอนเย็นอะนะคะไม่ดำสิเอาเอาแดดตอนเช้ากับแดดตอนเย็นจรเอาำหรือะเอาเวอเธอต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งแหละหรือเจ้าว่าเหอแบบดำาๆเออเอานะ ก็ค่อยๆปรับตัวนะครับอย่างที่อาจารย์ทั้ง3ท่านได้เรียนนะครับว่าอยู่กับโรคคุยกับเขานะครับอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแบ่งปันกันบ้างนะฮะนะฮะก็แบ่งปันโ<ล>รคอะคะแบ่งอะไรนะรบแบ่งปันโลคหรือแบ,แบ่งปันหมายถึงคุยกับโรคที่เรา,าเป็นอยู่ฮะนะฮะแล้ว<า>ก็อยู่กันอย่าง,างสมดุลนะฮะเอาละครเชิญพมให้กับทั้งสองท่านตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ